ญาตสักห้านาทีได้ไหมคนสวย จัดไปใช่ไหมครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ ผมไม่เคยปากหมาแต่อยากจะปากหมาและปากแมวด้วยได้ไหม ผมไม่เข้าใจว่าบ้านเมืองนี้ผู้ใหญ่หายไปไหนครับ ผู้ใหญ่ไปตายหรืออย่างไร ผู้มีอำนาจในบ้านเมืองนี้หายไปไหนครับ หรือต้องการให้ประชาชนจัดการเองหรือไม่ รู้สึกว่าตอนนี้โจรกบฏฮึกเหิม ผมไม่เข้าใจครับ ถ้าทหารแน่นิ่งนะครับนิ่งดูได้ ตำรวจไม่กล้าเดี๋ยวกปปจะกล้าเองครับพี่น้อง ผมจะกล้าเอง ผมต้องการบ้านเมืองนี้ยุติธรรม ผมต้องการบ้านเมืองนี้สงบสุขครับพี่น้อง แต่ถ้าบ้านเมืองนี้ กลัวแค่สุเทพเทือกสุบรรณก็อย่าอยู่เลยหนักแผ่นดิน เราต้องกล้า ทหารต้องแกร่งนะครับพี่น้อง และขอร้องด้วย บรรดาที่ถือความยุติธรรม อย่ามาทำเอ็นเอียง นะครับอย่ามาทำแบบศาลพระภูมิที่ถูกปลวกเจาะนะครับพี่น้องผมไม่ชอบ จัดหนักจัดเต็มไปเลย ถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมจัดไป วันนี้ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนครับ อย่าได้ลองของพี่น้องชาวสมุทรปราการและพี่น้องชาวเสื้อแดงทั้งประเทศ เพราะว่าทุกคน ก็รักประชาธิปไตยทุกคนกล้าหาญไหนขอเสียงคนรักประชาธิปไตยดังๆโชว์หน่อยเด้อ วันนี้ขอประกาศไปถึงสุเทพเทือกสุบรรณ ว่านี่คือนายภิรมย์ ชาวนา เจ้าของธนาคารช่วยชาวนาโปรดฟังอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง วันนี้พนักงานที่โห่ไล่ชาวเสื้อแดงที่นครราชสีมา กำลังจะถูกไล่ออกครับพี่น้อง หลังจากที่ผมประกาศว่า ถ้าผมตั้งธนาคารชาวนาได้เมื่อไหร่ช่วยชาวนาและพี่น้องประชาชน ผู้ชายถ้าทำผิดกฎระเบียบของผมต้องตีปากเหมือนเดิม ถ้าผู้หญิงทำผิดกฎระเบียบเมื่อไหร่ผมจะตีหม้อมันทันทีครับพี่น้อง ตีหม้อมันขอบคุณมากครับพี่น้องครับ